สวัสดีครับ วันนี้เราพามามูกันที่วัดเดิมบางนะครับ ชมบรรยากาศการรอคิวรับบัตรเจิมมือ จุดแรกนะครับ ท่านครูบาเขาบอกให้มาไหว้หลวงพ่อโตนะครับในโบสถ์ จุดที่สองให้มากราบหลวงพ่อแบน หลวงพ่อกลวย แล้วก็หลวงพ่อแจ่มนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ที่เด็ดของที่นี่ครับ ผู้คนต่างหลั่งไหลมาขอพรครับ ท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำ บรรยากาศผู้คนมากมายครับ แล้วก็มากราบรอยพระพุทธบาท
เจิมให้ไปแล้วใช้จ่ายฟุ่มเฟือยโอกาสรวยก็หายากพระครูบาจะเน้นย้ำอยู่ประจำว่าเจิมให้มีสติและเป็นขวัญกำลังใจแก่ชีวิตสองทำให้เพื่อเป็นสิริมงคลได้อัญเชิญยันครูศักดิ์สิทธิ์นามว่ายันดวงเศรษฐีมาเจิมให้คุณโยมทุกคนทุกท่านมีความเชื่อสืบจากตำรับตำราโบราณว่าเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภแต่จะเปิดได้มากเปิดได้น้อยแค่ไหนก็ต้องขึ้นอยู่กับบุพกรรมและบุญเก่าของแต่ละบุคคลหากแม้นว่าบุคคลใดกรรมเก่ายังตามมาตัดรอนอยู่ พรที่ขอความดีที่สร้างเอาไว้ก็อาจจะต้องชะลอช้าลงไป
หลังจากพระครูบาให้โอวาทเสร็จท่านก็จะเจิมมือให้นะครับ เป็นไงครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ